สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาอั่นเบิ่งสวนเด้อพี่น้อง สวนอยู่หลังห้องนี่แหละจ้ะ ว่าปลูกอิหยังไว้แหน่ อั่น ตอนบ่ทันเสียหญ้าแหม กับตอนเสียหญ้ามันสิเป็นแบบใดเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้ะ มีผักอิหยังแหน่ ผักหลายหลายจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ผักขาเดะพี่น้อง เห็นบ่ ข้อยปลูกไว้กันบ่แม่นสองเดือนแล้วบ่จ้ะ ตะไคร้ข้อย แล้วข้อยสิพาเบิ่งโดยรวมซะก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องมาเสียหญ้าช่วยจ้ะสองคน เลาเห็นมันรกหลายเลา เลาใจร้าย เลามาเสียช่วย เห็นบ่ ผักกะแยงข้อยพู้น ข้อยสิพาเบิ่ง รกรก ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินล่ะจ้ะ พอได้ บักเขือ เห็นบ่ เสียออกแล้วมันก็สิแปลน เห็นบ่พี่น้อง ตะไคร้ข้อยบ่ได้ซื้อดอกจ้ะ ซุเที่ยว่าซั้นซื้อว่าซั้น หญ้าคุมมันบ่ใหญ่จักเที่ย โอ้ย น้ำตัวนี้แหม
น้ำเสียบ่ได้
อันนี้บักแข้งเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่ทันเป็นหมากอยู่ บักแข้ง ป่าบักแข้งข้อย พู้น ผักขาข้อย ผักอีตู่ ข้อยก็มาเก็บเลาะนี่แหละ เข้าสวน ปลูกไว้ก็บ่ได้ค่อยได้ซื้อดอก ตะไคร้ อันนี้ผักโหระพาจ้ะ ใบโหระพา เบิ่งต้นบักหุ่งข้อยแหน่พู้น ใส่ปุ๋ยขี้งัว บักเขือคางกบพี่น้อง รกคักบ่เจ้าว่าพี่น้องว่าเบิ่งแหน่พู้น รกคักบ่ ถ้าเสียหญ้าออกก็สิแปลน พี่น้องเลาเห็นรกหลายเลามาเสียช่วย พู้นใบกะเพรา อู้ย เบิ่งแหน่ ผัด ผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราใส่ อั่น นึ่งไก่นึ่งหยังก็มาเอาอยู่นี่ล่ะพู้น สองต้นกินบ่เบิด แฮ่งตัดแฮ่งปลงเพิ่นนี่
อันนี้แม่นปวกตัวเด้อนี่
อันนี้ต้นดอกแคเตี้ยจ้ะ ดอกแคเตี้ยใหญ่แล้ว สองเดือนแล้วปลูกอยู่นี่ พาเบิ่งสวนอยู่ อั่น หลังห้องข้อยล่ะ อยู่หลังร้านนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ผักอีตู่ข้อยเห็นบ่ พู้น นี่บักหุ่ง นี่ต้นหนึ่งบักหุ่ง นี่สองต้นจ้ะ เบิ่งตะไคร้ข้อย ต้นผงชูรสพี่น้องเจ้ารู้จักบ่ เอาไปลวกจ้ะ เวลาต้มไก่ต้มหยังสิก็เอาไปใส่ มันก็สิบ่ต้องใส่ผงชูรสยากจ้ะ มันก็สิหวานแซ่บ พู้นน่ะยอด เอ้อ ข้อยเด็ดลวกหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ เบิ่งแหน่ แนมก็บ่เห็นฮอดผักขา นี่ล่ะพี่น้องเลา อั่น มาเสียช่วยวงนี่แหละจ้ะ บ่หลายดอก มันรกคัก แนมบ่เห็นผักเลย พู้นต้นผงชูรสเห็นบ่ โอ้ข้อยได้เปิดหาต้นบักเขือเอาเบิ่งแหน่พู้น เห็นบ่บักเขือตอแหลพี่น้อง เห็นหน่วยมันบ่จ้ะ อยู่ไสล่ะเดี๋ยวเด้อนี่เดี๋ยวเบิ่ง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  นี่หน่วยมัน แม่นเบิดที่ป่าบักเขือแหนมบ่เห็นดอกจ้าเดี๋ยวให้ พี่น้องเลาอั่นเสียหญ้าดีๆก่อน มันสิถ่ายให้เบิ่งรอบหนึ่งอะจ้ะ อืม เห็นบ่ มันเป็นหยังน้อต้นนี้มันคือตายวะ ใส่มันมันโพดปุ๋ยคือใดบุ ผักอีตู่ ก่อนสิปลูกนี่ข้อยสิเอาอั่นขี้งัวดิ ขี้งัวมาใส่พื้นมันซะก่อน มันก็เลยงามโพดบ่ อืม เห็นบ่ บักเขือคางกบ อ่ะส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาเบิ่งกัน สวัสดีค่ะ